ว่าชั่วก็แล้วแต่บอกเคยคิด พ่อประทังชีวิตอยู่ไปเป็นวันมือ อาชีพคือขายผ้า เปิดบาร์ขายของเก่าผู้ชายเอินแม่เรา พากันเขาเที่ยวประจำ ฉันสิขอบอกย้ำพวกคนหนุ่มซุ้มเมียเธอ หากเป็นไผได้มาเจอหมู่เธอรับรองได้ หน้าใสๆได้มาพอ ลืมหอดกอดทั้งเมียเก่าขึ้นสวรรค์สันเก่า ได้มาเขาเที่ยวผู้หญิง เออ มีแหง ยาว โอ้ยสว่าง โอ้ยสวรรค์บ้านของเราฟังลำดีเอาตัวมือให้เจ้าของนะพี่น้อง อืมฟังลำดีแต่ว่าเงินบรรจุจ้าเทียม อืม ท่านใดๆพ่อบาทอยู่มึง พี่น้องเอ้ยโฉมฉายคือน้ำขาผู้ยิ่งเอิญมั่นดาเป็นคนค้าขายของเก่ากันยังไง ผู้ชายเอิญเมเราพากันเข้าเที่ยวบ้าน รอไปโดนมันทุกสาตั้งทาสิหาจันพวกลูกๆสั่งมารับแขกคนภายในลานแต่น้อเนาะเปิดร้านเดี๋ยวหักว่าท่านได้มีลูกน้องออกมาจากคนอยู่เทนเลยเทน
จ้าเจ๊
เอาขึ้นมาหน่ะมาซอยเจ๊
มาลามา
อ่า เทนเออนับมือล้านจบเรื่องกะลีคือเก่าไปเรื่อยๆจะเทน
เจ๊มาต้องแปลกแก่ร้านเขามันเป็นร้านชื่อดังค่ะเปลี่ยนหน้าน้องๆไปเรื่อยๆจ้า
ที่เขียนหน้าไปเรื่อยๆอีสุเขียวคือคือแมงบงกะเล่นจะเทน เทนเอ้ย
จ้า
เตรียมหมดทุกอย่างแล้วไปแล้วนี่ฮะนะ
เรื่องนี้เจ๊มาต้องเป็นห่วงค่ะหนูจัดการให้เจ๊เรียบร้อยหมดทุกอย่างค่ะเจ๊
แน่นบ่เทน
แม่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะแขกคนสำคัญของเกจะเดินทางมาถึงแล้วต้องบริการเขาดีๆนะเทน
ผู้ใดคะเจ๊แขกคนสำคัญ
อ้าวกระเสียเพชรแทนเด็กคะ
เสียเพชร
เมนแล้วเทนเพิ่นน่ะนะมีบุญคุณกับเกเก้ก็ต้องตอบแทนเพิ่นเป็นธรรมดาเพราะเพิ่นมาเยี่ยมผับเยี่ยมบาร์ของเฮาเอาจะสิเด้อเทนเด้อ
ค่ะเจ๊
ดูแลน้องๆพวกเขามาใหม่พร้อมทัดแต่งองค์ทรงเครื่องให้ดูสวยงามเลิศเลอไปเลย ที่สำคัญนะคะ คันเพิ่นมาติดหนักแน่นอนประเทศ
เจ๊มาต้องเป็นห่วงค่ะหนูจะจัดให้ถูกใจเจ๊ทุกอย่างเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเทนนะพาน้องๆไปดูแลหลังลานเดี๋ยวหน้าลานนะเจ๊ค่อยต้อนรับพอดีเลยเทนเด้อ
จ้า จ้าจ้าจ้าไปยางบักเบิ่มแล้วเร็ว
ไปซอยกันดูแลด้วยลูกเด้อ ใส่สะโพกกวนปั่นเขากีฮะ
เฮ้ยเฮ้ย ถึงแล้วร้านโฉมฉายคาราโอเกะนี่
เออ
มึงไปเรียกดู
เอามาแล้วติ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วเนาะอ่าสวัสดีครับ อยู่นี่มีกะหรี่บ่เนาะ โอ้มาหลาย
อันฝากเสียงไปหาผู้ตา มาหันไงเด้อ
ว่าแต่เอ้ย
นั่งอยู่นี่กับมีแต่กะลีแล้วบ่มีคนดอกอยู่นี่
วาย
อู้มีแต่กะหรี่หลี
โอปา
เอ้าอุ้ยซุปดูแล้วพูดติดตู้เบรกกูไม่เบิ่งน้ำแต่
นี่ก็สวย
บัดขึ้นมาบางหันแหน
เฮ้
อันซุปนางอยู่รอทาดเขาไปว่าเนี่ยนะ
ไม่อยาก
มันนางอยู่รอทาดมันแต่งตัวอยู่รอทาด
โอ้ ลูกพี่ครับเดี๋ยวลูกพี่อยู่เฉยๆแล้วฉันจะจะอู้ยพวกนี้ตู้ไหม หวัดดีครับของปลอม
ไม่เนี่ย
อีหยังละของปลอม
เก
เอาไปทัวร์ไปทีมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยนะมีอย่างให้เจสงสัยรับใช้ค่ะ
เอ่อคือฉันพา
เวลาบอกกับเจนะดูหน้าเจอย่าดูแต่นมเจหลายค่ะ
มึงจะเอามาหลายโพ
เอาถั่วเอาถั่ว
เฮ้ย มึงตรวจว่าปัญหา เจ้ครับ
อะไรคะ
เอ่อวันนี้ฉันพา คุณชายเพชรแท้มาครับ
เอาบอกอย่างนี้คุณชายเดินทางมาถึงแล้วเหรอคะ
เดินทางมาถึงแล้วมีเด็กใหม่ๆไหมครับ
บอกมีจะไหนคะตอนนี้นะเจรับสมัครเด็กใหม่เพิ่มเติม มาเหตุงานมือนี้มือแรก
ป้า
สวยสดงดงามที่สำคัญเด็กคนนี้นะคะโตดยังเลือดออกนะคะ
คุณพี่ครับ มีเด็กใหม่ คุณนายสมชายว่าตดจนตูดเลือดเลยครับ
มีปานั่นตี
ปานนั่นเหรอครับ
โอ้ไปคุยดีๆนะลูกก็ไหวแล้วนี่
ครับ เอ๊ะ คุณเพชรแท้ว่าเอาไหมครับ
ใส่เพื่อนผู้ใส่จะเห็นหน้าเพื่อนแค่
เอามามา
สวัสดีค่ะคุณชา
คุย กูเห็นนมมึงแล้วกู
ย
เจ
พูดไม่ออก
อุ้ยบอกพอกันโดนกันยังละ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 คือเก่าอยู่เนาะคุณชายค่ะ
ธรรมดาละคนมันรอน่ะเนาะ
มามือนี้นะนะมีเนี่ยอะไรให้เกศสงใจรับใช้บัญชามาได้เลยนะคะ
อยากได้ผู้หญิงแบบงามๆบริสุทธิ์นี่แหม
อ๋อคุณชายค่ะเกศกับบริสุทธิ์อยู่นะคะ
โอ้ย
อุ้ยเกศรอเล่นคุณชายก็ได้เนาะ เดี๋ยวนี้นะนะจัดเตรียมไปให้เรียบร้อยแล้วเด็กคนนี้เยี่ยมไปเลยนะคะเสียค่ะไม่ว่าจะเป็นกิริยามารยาทหรือว่าจะเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวที่สำคัญคือจังบอกไปนั่นแหละค่ะตดยังเลือดออก
ตดว่าเลือดออกแน่นะ
เอา ตดเมียนเมียนเมียนค่ะคุณชาย
บ่เป็นยอมแมวขายเขาเด้
บอกให้ยอมแมวค่ะสำหรับเสียเพชรแท้บอกให้ยอมแมว
นี่จังสี่ละแม่ไปเอิญว่าไอเสียจากบาทบ่ายจากบาทได้ไหม
เอาเอาอยู่ดีแสดงว่าเสียเงินแล้วบอกค่ะ
ก็ทอมาข้างหลังหรอกนะก็ทอมาข้างหลังหรอกนะ
วนหน้าวนหลัง
เนี่ย
วันนี้เจ๊จัดให้
อ๋อโอ้ย
เคน จ๋าเหรอเจ๊พวกนี้จ๋า
โอ้ยเดี๋ยวลูกน้องชาวต่างชาติสิครับ
โอ้ย
โอ้ปะ
มันคือหมอผีใช่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกใจเย็นๆใจเย็นๆเก็บมาเข่าหายไปก่อน เคน
จ้า
ตอนนี้หนูกาลเกตไม่ใช่ไปเกิดหนูกาลเกตออกมาเร็ว
คุณชายเพชรแท้มาแล้วบอกคะ
มาแล้ว
จ้า จากสาวการะเกดค่ะ
อีชุดอีชุดแดงมันซื้อร้านไหนว่ากูจะซื้อไปเมียกูใส่
สองหนักสองหนึ่งกันแต่ เบิ่งกันเลยอย่าสบังคับเขาเดี๋ยวเจ๊จะเจรจากับเขาเองหนู